จะเป็นเอเลสเคชุดกีฬา
เจอ AFK อีกไหมเนี่ย <laughs> แต่ละคน
เขาเอาไปเขาเอาระเบิดตุ้มไปที่ชุบที่ปั๊มหัวใจ แล้วก็ระเบิดไอ้นี่
All right, the Mighty,
เราเอาที่นี่ไปสามคนเลยนะเนี่ย
the Overdogs,
ระเบิดไฟฟ้าไฟฟ้า
and finally,
ไฟ ฟ้า
the High Notes. The arena has loaded. Buckle up.
เราต้องทำให้เขาผิดหวัง
เราจะไม่ทำให้เขาผิดหวัง
In quick cash, it's all about the rush for riches.
โห เราก่อนเลยเหรอ
The team that gathers enough cash first will seal the win.
ทำเด็ก
Ready, set, chase that cash, just like Scotty said.
ฝั่งนั้น โอ้สีชมพูมีเอวีสองคนแต่ว่า
An instrumental move as the High Notes have started to open Vault 1.
ว่าไงไม่ต้องมาอีกฝั่งหนึ่งแน่ๆหาคือไปคือแบบแม่งจะออกยังไงดีเนี่ยดิ
We've got our first elimination. Now the mind games and strategic
ไปทางไหน
ไหนไปไหน
plays will really start to take center stage.
นู่นไปซีนู่นเลย
I hope we get to see more of that.
ไหนอะ
Any more of that, and we're in for one epic match.
C หรือ B วะ B โทษ มันไกลเกินเลยนะแม่งเบลอ
The High Notes are ringing in our match by starting the first cash out.
เอ้าวางผิดอัน ไฟ
ไม่
มาแล้วสินะ <laughs>
ไม่
เพื่อนกูโดน ต้องรีบปลุก จะได้เป็นคนช่วยยิง
ถูกไว้
เอาหล่นมาชั้นสอง เริ่มแล้วเริ่มพังแล้วเราต้องอยู่ ข้างบน
Contestant is trying out how much damage those walls can take. Keep at it, I say.
มีคนออก ไม่โดนยึด
Not on their watch, the contestant seems to be saying. Cash out, steal prevented.
เฮ้ยนึกว่าจะโดนคอนทุบทีเดียว จะทันไหมนะ
เอ้ยไม่ใช่ใหญ่ แต่ตีเฉย
เย้มีคนขัดให้
ไม่ทัน
แต่เราต้องไปให้ทัน
เฮ้ยดีอยู่กล่องแรกอย่างนั้นต้องมาถึงทันก็ต้องเป็นของเราละ
ต้องขัดแล้วจังหวะเนี้ยไม่งั้นมันได้
ไม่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  ไม่
Fantastic.
They just up the ante, Scotty.
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันไม่ทันแล้วเออ ตอนนี้คือเพื่อนไปไหนวะเมื่อกี้สู้กันอยู่เหรอ
เออ เพื่อนนึกว่าเพื่อนจะขัดไงเพื่อนไม่ขัด
This is exactly what the Overdogs needed. They pocketed our first cash out.
เออเห็นอยู่ตรงนั้นแต่ไม่รู้ทำอะไรอยู่ไงมันมองไม่เห็น
เออ นึกว่าจะขัดไอเราก็มันช้าไปแล้วไง
The mighty have respawned.
อืม
อย่างน้อยก็แบบได้ต้นเกมหนึ่งอันก็โอเคแล้ว
The Overdogs are worming their way into Vault 2.
ไง
มา
เฮ้ยหล่นเฉยเอ้าขึ้นแล้วจะขึ้นไปทำไมเนี่ยในเมื่อขึ้นไปแล้วหล่นมาชั้นหนึ่งไป โดดมาเหรอ
ตดมาอะไรมันออกจาก ในที่บอกมันอยู่ข้างบน อยู่ตั้งแต่แรกแล้ว
Our sky laser is drawn to stationary contestants like
เลเซอร์
ซีเหรอ
ants to sugar. That should keep things moving in the arena.
ไปซีเลย
เคลียร์ให้ละ เฮ้ย heavy heavy heavy
กันไว้
heavy จบ ตอนนี้บอสไกลอยู่คนเดียวนะ กำลังวิ่งไป
I'm sure our contestants would like to pause and catch their breath, but we aren't done with our Orbital Lasers event yet.
อืม โอ้ย
อย่าเพิ่งตาย
Cash out underway thanks to the high notes.
ตั้งสิวะเออ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไม่ไล่ไม่ไล่
เอาโชว์เลยแก
ไม่ไล่
เราแต่ไม่ต้องตาม วางอย่าวางอย่าวาง
วาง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 
เพื่อนช่วย
ป้อมปืนของใครอีกอันนึงหันออกได้หันแล้วแต่
เอาแล้วเก็บให้
ต้องวางไอ้นี่ด้วยอะไรนะ ไอ้สายฟ้ามันจะได้เข้ามาแล้วแบบ มันจะได้ใช้ skill ไม่ได้ มาแล้ว เฮ้ยลูกระเบิด RPG ตอนนี้ซ้ายขวาเลย เราตายไปละ
Deploying a new
เพื่อนชุบอ่ะใครชุบลูก้าชุบ
Okay, let's go. Reload.
ปัง
Anti-air online.
ดีนะที่เป็นในถ้ำตึกถ้ำมันไม่พัง
Gotta reload.
เฮ้ยตัว anti อะเอาไว้หน้าปากถ้ำหน่อยก็ดีนะเพราะว่าเวลามันโยนอะไรมามันจะได้โดนยิง
รู้แล้วแต่แบบมันไม่มีมุมที่แบบมันก็ยิงโดไอ้นี่ก่อนไง
We've reached the end of this game show event. Deploying a surprise. Reloading.
เอาปั๊มปืนมา
A contestant
ตายอยู่ข้างหลังสีชมพู
เออเอา แต่อะไรไงเราก็ได้อยู่ดีไงก็เลยกล้าออก
Catastrophe for the Overdogs. Team wiped.
They're off to the doghouse now. Planting a mine.
Cash out complete, and the high notes reap the reward.
For a doctor?
ลูก้าเจ้ารอดเหรอเนี่ย
Money may not grow on trees, but a new vault just appeared in the arena.
ไหนป้อมเราวะ เอาพังไปหมดแล้วเหรอ
ประเด็นคือมันไม่ยอมแบบมาให้มันชัดเจนในห้องไข่งงหมดเลย
ต้องเปลี่ยนต้องใช้ skill ต้องใช้ skill แล้วจะได้จำได้ ฆ่าได้ไหมนะเออนึกว่าฆ่าไม่ได้อุตส่าห์มาเล็งเรา
skin ระดับBattle Pass นะเว้ยจะมาฆ่าไม่ได้ได้ไง
เดี๋ยวเราต้องไปทางไหนวะเอานู่น
The Overdogs are worming their way into Vault 3.
อันนี้ไม่ต้องสนสีชมพูก็ได้เราเอาเลยให้เห็นคน
Enemy over there.
กันนะเล่นตาม step แต่แค่ไม่จะไม่ค่อยดิ้นรนเท่าไหร่ <laughs> อ๋ออันนั้นเราไม่ต้องขึ้นไปหรอกอยู่ข้างล่างนี่แหละ เพราะมันอยู่บนลิฟต์ไงมันก็ต้องย้ายไอ้ตู้นั้นมาอีกไง
The Overdogs picked up a cash box.
จะชุบเพื่อน เอ้ย
Took a hit.
ยังอุตส่าห์ไปขโมยมาได้นะ ตายบอสโยนทิ้งไปเลย <laughs> โยนยังไงให้อยู่ที่เดิม
เอาติดฉากถูก
Gotta reload.
โยนยังไงให้อยู่ที่เดิม
มันติดฉากอะ นึกว่ามันโยนได้เออ
The Overdogs got the cash box.
ติดฉาก
The Overdogs are barking up the right tree. They've started a cash out.
ไม่นะเพื่อนอย่า เพิ่งตายไม่งั้นเราจะอยู่คนเดียว ติดต้นไม้
รอแป๊บนึงหนีก่อนเลยหนีเลยหนีเลย จะเกิดแล้ว
โอ้ย
แล้วเกิดแล้ว
ข้างหน้าบอสอะมันก้มอยู่ Reload ไง
ไม่เหลือ
โอ้โหอย่าชุบเลย ไม่ทันแล้ว
Halftime. The tension is rising by the minute.
In my experience, Scotty, that's when it all gets decided. Successful. I'll get you back on your feet.
Great move there by the Mighty, stealing that cash out.
I'm back.
น่าเอา เสื้อตึงมา
Reloading.
ไม่โดนสายฟ้า
เฮ้ย
Down go the Overdogs again.
สองยกปี
They'll dig their way back.
สองตี้เลยป่ะหรือชมพูคนนึงเหรอ
มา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 ดูสับให้
Great move there by the High Notes, stealing that cash out.
ร้อย
Deploying a surprise. Turret cover active.
The Overdogs are rejoining the match.
โอ้ย เฮ้ยแต่เราได้แล้วแหละ หลบก่อนหลบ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 เนียนเนียน
Glitch trap planted.
หลบเนียนเนียน
เราทำเหมือนเห็นไม่อยู่อ่ะ
มันไม่เห็นหรอก มันไม่เห็นหรอก บอกแล้วมันไม่เห็นหรอก
The High Notes hit
นึกว่าก้ำกลืน
เห็นปะเห็นปะ
perfect pitch in
มันอะไร
มันไม่เห็นหรอก มันไม่เห็นหรอกเห็นปะ
today's match, orchestrating their victory. On behalf of all of us here at the
เนียนเหรอวะ
เนียน
Finals, thanks for watching.
เนียนเหรอ
เพราะมันจะหมดแล้วไงมันจะสนใจ
ทำไมไอ้ที่เนี้ยใช้แต่ Battlefield ไม่ได้วะ
เพราะเกมมันจะไอจบแล้วไงมันจะสนใจตู้มากกว่าไงมันจะไม่มองรอบตัวแล้ว